คืนนี้คงนอนไม่หลับถ้าเธอไม่ตอบกลับมา กลางคืนเล่นโทรศัพท์ปวดทั้งขมับปวดตา ให้ใจเธอไปเท่าไรเธอก็ไม่มองกลับมา อยากได้เธอมาเป็นแฟนจะเป็นไปได้ไหมนะ จะเป็นไปได้ไหมนะ
โอ้ยฉันพยายามนำเสนอหัวใจใส่พานไปถวายใน inbox เธอไง พิมพ์แล้วลบเป็นร้อยครั้งก่อนก็ส่งออกไป มองเวลาตีสองโอ้มันจะดึกไปไหมก็คนมันเขินพิมพ์ไปก็มือสั่นพิมพ์ผิดผิดถูกถูกแต่คำว่ารักสั้นๆ มีเรื่องราวมากมายหมื่นพันคงต้องเก็บเอาไว้บอกตอนเป็นแฟนละกัน
ลุ้น ข้อความเปิดเสียงแจ้งเตือนไว้ดังที่สุดกลบเสียงหัวใจที่แทบหยุดลุ้น ว่าเธอจะตอบกลับมาตอนไหน